กราบสวัสดีค่ะพบกับช่อง YOOJINA Channel นะคะ วันนี้ค่ะยี่จะพาทุกคนนะคะ มากันคิ้ว จะมีวิธีการกันยังไงนั้น และกันให้มันเป็นรูปแบบนี้ กันยังไง ไปดูได้เลยค่ะ ไปเลย ขั้นตอนแรกนะคะ กระจกกับดินสอเพื่อเอาไว้วัดนะคะ การถือกระจกนะคะ เราจะถือตรงๆแบบนี้ เราจะไม่เอียงเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้ไม่ค่ะ เราจะแบบตรงๆ ตรงๆแบบนี้ แล้วก็วัด เราจะวัดจากตรงนี้นะคะ ขึ้นไปก่อน โอเค มันจะได้รู้ว่าหัวคิ้วเราอยู่ตรงไหน พอวัดออกมาแล้วเราจะรู้ว่าหัวคิ้วเราไม่เท่ากันค่ะ จะได้ประมาณนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะมาตรงนี้ เส้นตรงนี้ ไปแล้วก็จะมี ปีกจมูกตรงนี้นะคะ ปีกจมูกหางตาตรงนี้ จะได้แบบนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะดูเส้นตรงนี้ค่ะ เส้นชั้นตาของเรา เป็นแบบนี้ เราก็ วาดโค้งตาม เส้นชั้นตาของเรานะคะ แบบนี้ หรือใครจะ แบบถนัดแบบอย่างนี้ แล้วก็หักลงมาอย่างนี้ก็ได้ แต่อันนี้คือแบบ คนที่ชอบที่แบบกันคิ้วโค้งหรือมีคิ้วที่เป็นลักษณะรูปแบบโค้งแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนแบบนี้เลย ก็จะกะแบบนี้ เห็นเส้นไหมคะ นี่นะ โค้งตามตาลงมาแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ ส่วนข้างบนเราก็จะ ดูว่าหัวคิ้วเราอยู่ตรงไหน ตรงนี้เราก็จะวาดวาดโค้งตามเส้นล่างนะคะ บรรจบกับเส้นบน ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ แล้วเราก็หักลงได้เลยค่ะ มันจะเป็นเส้นล่างตรงนี้ คิ้วจะเป็นประมาณนี้ โอเคค่ะเราก็ไปกันคิ้วกันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มกันกันเลยนะคะเราก็ค่อยๆกัน ดึง หน้าเราให้ตึงๆนะคะ ไม่นั้นหน้าเราจะเป็นแผลได้ แล้วเราก็เช็ดออกเลยค่ะ ทรงคิ้วที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะใครที่คิ้วไม่เท่ากันไม่ต้อง ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่า มีคนคิ้วที่ไม่เท่ากันบนโลกนี้มีเยอะค่ะ <laughs> แล้วก็เขียนให้มันเท่ากันนะคะ แบบข้างเนี้ยห่างจะยาวแต่ข้างเนี้ย ห่างคิ้วมันจะไม่ค่อยยาวจะมีนิดเดียว เท่านี้ แต่ถ้าใครกันคิ้วไว้สำหรับเขียนนะคะควรกันให้มันเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าเขียนจะดูไม่เป็นปิงใหญ่เกินไปเพราะว่าเราการเขียนคิ้วแบบบางคนก็เขียนคิ้วเข้มมันก็จะดูหน้าเกินไปแต่ถ้าเกิดแบบเรากันแบบแบบว่าไม่เขียนเราก็ไม่ต้องกันเล็กนะคะเราก็จะกันแบบแค่เข้ารูปเข้าทรงก็พอ เราจะไม่กันเล็กนะคะถ้ากันแบบกันแบบไม่เขียนนะคะแต่ถ้าเกิดกันแบบเอาไว้เขียนเราต้องกันให้เล็กลงนิดนึงนะคะ ค่ะยูยี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปยูยี่นะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูยี่ด้วยนะคะหรือเข้ามาคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันบอกทริคดีๆหรือประสบการณ์ดีๆที่ใครมีมาแนะนำกันได้นะคะยูยี่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบาย